สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันพุธนะที่ ยี่สิบ กันยายน กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะคู่ที่มั่นใจสุดจัดชุดจัดเดี่ยวของมันจะมี ค่ำคืนวันพุธนี้อย่างที่แจ้งให้ทราบครับมี สาม อี พี แต่ทั้ง สาม อี พี ล้วนอยู่ในศึกเดียวกันหมดยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ไม่อยากตัดคู่ไหนออก จัดมาหมดเลยนะหน้าที่ตัดยกให้เป็นหน้าที่ เอฟ ซี ครับ เลือกกันเอาเองตัดกันเอาเองนะนำข้อมูลมาฝากกัน หก คู่ ไม่ได้อยากให้ตามครบทั้ง หก คู่นะ เอาแค่คู่ที่มันไปโดนใจท่านน่ะ หรือว่าเอาคู่ที่มันไปตรงกับข้อมูลอื่นๆที่ท่านไปรับฟังมานั่นแหละนะ เพราะผมเชื่อว่าท่านไม่ได้รับฟังที่นี่ที่เดียวหรอก ท่านก็ต้องหาที่อื่นด้วยนะ ประกอบการตัดสินใจกันไป อี พี สาม นี้มีมาฝาก สอง คู่ครับ เรอัลมาดริดกับยูเนียนเบอร์ลิน เบนฟิก้ากับซัลซ์บวร์ก ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเริ่มต้นที่เกมคู่แรกครับ เรอัลมาดริดกับยูเนียนเบอร์ลิน บอลสเปนเจอกับบอลเยอรมัน แข่งขันกันตอน ห้าทุ่มสี่สิบห้า เรอัลมาดริดต่ออยู่ที่ลูกควบก็จริงๆแล้วราคาไม่แพงนะ จุดที่น่าสนใจคือราคามันไม่แพง แต่ทำไมถึงไม่แพงล่ะ เรอัลมาดริดชุดนี้ไม่ร้อนแรงหรือ เกมรุกไม่ดุดันหรือ แต่อย่างน้อยพวกเขาก็ชนะในเกมลีกมาต่อเนื่อง แล้วก็ยืนเป็นทีมนำจ่าฝูง ก็ยังคงมาตรฐาน ชนะอาจชนะไม่เยอะแต่ก็ยังชนะ ก็เรียกว่าสามแต้มเต็มเป็นเรื่องสำคัญของเรอัลมาดริดในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและมาดริดถือว่าเป็นทีมที่มักจะทำได้ดีเป็นพิเศษ เรียกว่าเป็นบางท่านที่บอกเลยเป็นถ้วยของพวกเขาจริงๆ มักจะทำได้ดีสม่ำเสมอ ในขณะที่ยูเนียนเบอร์ลิน จัดว่าเป็นทีมน้องใหม่ในรายการนี้เลยก็ว่าได้นะ ประสบการณ์อย่างน้อย ออกมาเยือนด้วย ฟอร์มการเล่นของยูเนียนเบอร์ลินก็ไม่ถึงกระโดดเด่นมากมายนัก ตอนนี้อยู่กลางตารางในศึกบุนเดสลีกาอันดับที่แปดอย่างไรก็ตามส่องพูดูแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้ารายเกมคู่นี้ ปรากฏว่าเจ้าทั้งห้ารายก็ยังเชื่อใจเรอัลมาดริดว่าจะชนะได้ไม่มีปัญหา ปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องเจ้าบ้าน ในขณะที่โอกาสเสมอและโอกาสของยูเนียนเบอร์ลินทีมเยือน เจ้าเป็นลักษณะปรับขึ้นเป็นเสียงข้างมาก สี่ต่อหนึ่ง สี่ต่อหนึ่ง ปรับเพิ่มขึ้นในช่องเสมอ และ สี่ต่อหนึ่ง ปรับเพิ่มขึ้นในช่องยูเนียนเบอร์ลิน ผู้เลือกเรอัลมาดริดชนะ และแฮนดิแคปในราคาลูกควบเจ้าทั้งห้ารายก็ยืนอยู่กับเจ้าบ้านบอลต่อ ปรับราคาลดลงทั้งหมด ในขณะที่ช่องทีมเยือนบอลรองก็ปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมด ก็ดูแล้วเจ้านะทั้งพูลและแฮนดิแคป ค่อนข้างเชื่อมั่นว่าเรอัลมาดริดเกมแรกประเดิมในกลุ่มเปิดบ้านแบบนี้ไม่น่าจะมีปัญหาในการ ยัดเยียดความปราชัยกับยูเนียนเบอร์ลินแบบขาดลอย วางใส่ต่อเรอัลมาดริด เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาวตัวที่หนึ่งใน อี พี สาม ประจำค่ำคืนวันพุธศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก คู่ต่อมา เบนฟิก้ากับซัลซ์บวร์ก คู่นี้ขยับไปแข่งขันกันตอนตีสอง เบนฟิก้าต่อลูกควบ เบนฟิก้ากับซัลซ์บวร์กครับก็ เป็นบอลโปรตุเกสเจอกับบอลออสเตรีย เอ่อบางท่านบอกคู่นี้น่าจะสูสีนะ แต่ก็ต้องบอกว่าเบนฟิก้ากับราคาที่เปิดออกมาลูกควบในสายตาเจ้ามันไม่สูสี เบนฟิก้าเหนือกว่าใหญ่กว่าลงเล่นในบ้าน แม้เบนฟิก้าเนี่ยจะเป็นทีมที่ขายนักเตะแทบทุกฤดูกาลแต่ตัวที่เข้ามาทดแทน ก็ไม่เคยทำให้ผิดหวัง และตอนนี้เบนฟิก้าก็ยังเป็นทีมกลุ่มนำในตารางลีก ในขณะที่ซัลซ์บวร์กก็เป็นทีมกลุ่มนำในตารางลีกเช่นเดียวกัน แต่ก็ต้องยอมรับว่าชั้นลีกของโปรตุเกสกับชั้นลีกของออสเตรียเป็นชั้นลีกเบนฟิก้าดีกว่า ประสบการณ์เหนือกว่าในเวทียุโรป เพราะนั้นราคาลูกควบถือว่าสมน้ำสมเนื้อสมเหตุสมผลอยู่นะ ส่องพูดูแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้าราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้งห้ารายอย่างแรกเลยที่เชื่อเหมือนเหมือนกันคือ ไม่เชื่อซัลซ์บวร์ก ปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องทีมเยือนซัลซ์บวร์ก นะห้ารายอยู่ในช่องนี้ปรับขึ้นหมดนะ ในขณะที่โอกาสเสมอ ปรับขึ้นสามลดลงสอง มีความก้ำกึ่งก้ำกึ่งอยู่ แต่พอช่องเจ้าบ้านเบนฟิก้าเป็นเสียงข้างมากสี่ต่อหนึ่ง ที่ปรับราคาลดลง เชื่อใจเจ้าบ้านเบนฟิก้าว่าจะชนะได้ แฮนดิแคปในราคาลูกควบ เจ้าทั้งห้ารายปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องเจ้าบ้านเบนฟิก้า และปรับราคาเพิ่มขึ้นสี่ต่อหนึ่งในช่องทีมเยือนซัลซ์บวร์ก เพราะนั้น พูนี้แฮนดิแคปนี้ ยังสามารถไว้วางใจเบนฟิก้าได้ ว่าจะเก็บชัยชนะ นะไปลุ้นเป็นสองของแถมครับผมถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มนะ ถ้าสมมติเบนฟิก้าชนะซัลซ์บวร์กไม่ขาดก็แค่เสียครึ่ง แต่ถ้าแต่ถ้าขาดได้กินเต็ม เพราะนั้นถ้าจะเสียมีโอกาสเสียแค่ครึ่งเดียวแต่ถ้าได้เวลาได้เต็ม แบบนี้มันคุ้มค่าความเสี่ยงครับ อยู่ต่อเบนฟิก้า เป็นทีเด็ดตัวเน็ตสุดสิบดาวตัวที่สอง ใน อี พี สาม ประจำค่ำคืนวันพุธนี้ เพราะฉะนั้น อี พี สาม ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสองคู่ที่จัดมา คือวางใส่ต่อเรอัลมาดริดที่เจอกับยูเนียนเบอร์ลิน วางใส่ต่อเบนฟิก้าที่เจอกับซัลซ์บวร์ก นะครับตามนี้เลยสิบดาวสองตัว ส่วนใครยังไม่ได้ฟัง อี พี หนึ่ง และ อี พี สอง รบกวนติดตามด้วยนะครับ ขอบพระคุณมาก